เกิดมาให้ระลึกชาติได้ ตรงนี้สำคัญ จะได้รู้เรื่องราว เห็นความสำคัญของการมาเกิดเนี่ยมาเพื่อการสร้างบารมีอย่างเดียว ไม่ใช่เอาสังขารไปถล่มเอาทรัพย์ไปทลาย ไปสร้างบาปอกุศลก็ไม่ใช่หรือไปเสียเวลาเพลิดเพลินในสิ่งที่มันไม่เกิดประโยชน์ เพราะหน้าที่ที่แท้จริงคือเกิดมาสร้างบารมี มาทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา ให้ใจหยุดใจนิ่งแน่น จะได้ไปเชื่อมสายบุญกัน เราจะได้ทำภารกิจที่สำคัญ ที่จะลื้อภพลื้อชาติลื้อวัฏฏะ สู้รบปรบมือกับพญามารนั่นนี่คืองานหลักที่แท้จริง งานที่แท้จริงและเป็นเรื่องสำคัญจริงๆเนี่ย ถึงให้ระลึกชาติได้จะได้รู้เรื่อง ถ้าระลึกชาติตั้งแต่ยังเยาว์วัยไม่ได้การดำเนินชีวิตที่จะให้ถูกต้องสมบูรณ์ มันก็ยาก เพราะพญามารเนี่ย ก็จะดึงเอาไปตรึงไปติดในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ ติดกับเรื่องอะไรต่างๆที่ไม่เป็นสาระแก่นสาร ให้สนุกสนานเพลิดเพลินกันไป เดี๋ยวก็หมดวันเดี๋ยวก็หมดคืนกันไป มีได้มีเสียมี อะไรต่ออะไรสารพัด เดี๋ยวดีใจเดี๋ยวเสียใจเดี๋ยวยินดียินร้ายอะไรต่างๆนั่นนะ ซึ่งไม่เกิดประโยชน์อันใดเลยแถมมีโทษอีก เพราะถูกครอบด้วย วิบากกรรมกฎแห่งกรรม กฎแห่งกรรมบังคับให้สร้างกรรมแล้วก็มีวิบาก พลัดพรากจากหมู่คณะไปอีก หรือแทนที่ชีวิตจะสูงส่งก็ตกตามลงไปอีกแล้ว มีภพภูมิอบายรองรับอีก แม้หลุดจากภพภูมินั้นมาอยู่ในมนุษย์ก็ ไม่สมบูรณ์ ดำเนินชีวิตที่ไม่ถูกต้อง มัวเพลิดเพลินไป ไปสูบไปเสพไปมึนเมา อะไรสารพัดไปหมด เพราะฉะนั้นการระลึกชาติได้ถึงแต่ยังเยาว์วัย จึงสำคัญมาก พอระลึกชาติตั้งแต่ยังเยาว์วัยได้ ก็จะสร้างบารมีกันตั้งแต่ยังเยาว์วัยไปจนกระทั่งหมดอายุขัยเลย อย่างนี้ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม บาปก็ไม่ได้ช่อง พญามารก็เริ่มบังคับไม่ได้ ฝ่ายบุญก็ซ้อนบุญหนักเข้าไปอีก ทำให้เรามีบารมีเพิ่มขึ้น ความแจ่มแจ้งอะไรต่างๆเข้าใจเรื่องราวของ ชีวิตเรื่องภพภูมิอะไรก็ยิ่งกว้างขวางขึ้น เพราะฉะนั้น ช่วงนี้สำคัญบุญกำลังเชื่อมมาติดที่กลางกาย ก็ให้ตั้งอกตั้งใจอธิษฐานจิตกันให้ดีนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งอธิษฐานจิตไปตามใจชอบ